บอกเฮ้ยเอ๋
โอ้ย
เนี่ยครูดีมึงบอกแล้วมึงเอารถไปขายราชบุรีเนี่ยบอกไม่มีครับไม่มีครับ แม่งเอาผมไปโยนตรงนู้นเลยประชาวัดดอนเลยบ่อยตัวเล็กเอ้ยพี่ต้องวิสามันมึงนะนะเพราะคดีมึงใหญ่พี่ต้องวิสามันมึงนะนะเพราะคดีมึงใหญ่
ตอนนั้นใจพี่เป็นไง
ตายไม่โหด ผม
ครับ
ที่ฟังที่มาเล่าให้ฟังนะพอคนแก่ล้มปุ๊บพอล้มปุ๊บคนแก่วัตถุเปิดมันก็เลยข่มขืนเลย มันก็เลยข่มขืนเลย
โอ
ข่มขืนแล้วบี้บคอด้วย
ย ครับ
คดีดังมากเลยตอนนั้น เอาปากกาให้มันเขียน
เขียนว่าอะไรพี่
ว่า เดี๋ยวผมผูกคอตายนี่คือว่าผมฆ่าตัวตายเองนะไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับใครอะไรเงี้ย
ครับ
คือว่าเขียนให้เขียนหมายลาตายเลย คือเขาไม่เอาไว้เลย
อืม
เราก็แก้ผ้าอาบเลย หันแม่งหลังโอ้โหเหี้ยคนมองเต็มเลย พวกไอ้ลายยืนเต็มเลย
โอ้คือยืนเป็นหน้ากระดานมองเด็กชุดเด็กเนี่ย
โอ้โหยืนมองเต็ม แต่ละคนโทษสูงอยู่10
อาบน้ำแก้ผ้าอยู่
กว่าปีกันเลย
ครับ
ติดคุกมองผู้ชายสวยจริงตัวเองประสบเหตุ
หัวทั้งนั้นเลย
เอาหัวขึ้นมาเลยแล้วเสือใหญ่เนี่ยเป็นคนแทงเลยเพราะว่าที่ผมฟังมานะ มันวิ่งหนีไปหน้าประตูแดนนะคนใต้อะ
ครับ
พี่ไม่เรียกเจ้าที่ให้เปิดตัวพอเจ้าที่ไม่หันมาทีเจ้าที่ไม่ยอมเปิดให้ไม้ตีอีก